เบื้องต้นผมเลยสั่งระงับการก่อสร้างก่อนให้เขาหยุดไว้ก่อน ครับ หมาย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 บอกไปแล้วหมายถึงจดหมายลูกเรียนถึงบ้านเขาแล้วไม่ได้ฉบับ เดี๋ยวผมจะเรียกเขามาเอาวันที่
เขายังไม่นั่นเลยนี่ <laughs> เขายังไม่ลงดีเลย ขึ้นแล้ว ไม่เห็นเป็น
<laughs>
พิมพ์ผิดคำว่าริมน้ำ
โอเคครับ
ปิดภาพเลย อืม เปิด
เมื่อวานสองวันจะละสอง
อืมต้มยำอ่ะ
เอาใส่ทุกอย่างนะแต่ว่า
มันดีเลยเนาะ
เป็นเกาเหลา
ยังไม่มีใครเข้า มีคนนี้ไม่เห็นหรอก หมูอ้วน อาคือหมูอ้วนอ่ะ หมูอ้วนสวัสดีค่ะ มาทานก๋วยจั๊บค่ะ โอเคพี่เปิ้ลสวัสดีจ้า
เรื่องเรื่องอะไรไม่เอาเลยอะไร
ภาพมันดีเลยนะ กินส้มตำกินส้มตำเร็ว อืม อร่อย อร่อย แวะมาไหว้พระไง ก็เลย เลยมาทางนี้
ธรรมดาก็เนี่ย
อืม นะ ก๋วยจั๊บ สวัสดีแอดมินค่ะ ดันสติ๊กเกอร์ไปเรื่อยๆ ไม่มีคนเข้า มากินด้วยกันพี่เปิ้ล ขายของไหมวันนี้ คุณยายสวัสดีค่ะ คุณยายมาทานส้มตำค่ะ ก๋วยจั๊บด้วยค่ะคุณยาย ขอบคุณมากค่ะ
มันก็จะรู้ว่ามันก็จะรู้ว่าที่เราจะได้ พูดเลยนะนี่ไง ที่ว่า มันพูดไม่ได้หรอก แค่แค่ว่า
คอมเมนต์เหมือนไม่วิ่งเลยอ่ะ วิ่งไหม วิ่งอยู่เนาะ ตรงนี้อยู่ที่ โกเซียนก๋วยจั๊บ
ก็จะดึง
น้ำข้นนะคะ ริมคลองนะคะ
ไม่ไปทำ
ตรงตลาดบางพลีค่ะ
ลุงก็ไม่ทำบ้าน เดี๋ยวเขาจะหมายมาติด
ด้านในมี อาหารลองเข้ามาก่อนลูก เส้นหมี่เส้นก๋วยจั๊บกะเพราข้าวข้าวหมูกรอบ
แซ่บค่ะคุณยาย ตำโคราชค่ะคุณยาย
รสชาติดี
นะ
รสชาติดี
ใช้ได้อยู่นะ
แต่หนูกินถูกกิน
ไม่เป็นไร วันนี้มาไหว้พระค่ะ ก็เลยได้โอกาสขึ้นไลฟ์สักหน่อย ขายของไหมพี่เปิ้ล ค้างไหมเอฟ ค้างไหม เอฟลองรันสติ๊กเกอร์ไปเรื่อยๆสิมันนิ่ง
ไม่นิ่งนะ
นะ อืม ไม่เห็นไม่รู้มีใครเข้ามามั่ง
ดู
มันไม่วิ่งอ่ะ
มันเหลือว่ามีเป็นดาวแต่ไม่รู้ใครอีกที่เหลือ
อืม เอามีอีกเหรอ
มีทั้งหมดเจ็ดคน
เราไม่เห็นน่ะเลยไม่ได้ทักเขาอ่ะ
ไม่แต่หนูไม่รู้ว่าใครเขาไม่ได้สติกเกอร์นะ เขาไม่ได้พิมพ์อะไรมา
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ว่าต้องมีเส้นของ
นี่ค่ะส้มตำ ภาพมันดีเลยไง เหมือนมันค้างอยู่ ทานส้มตำค่ะคุณยาย พี่เปิ้ลทานส้มตำ ขึ้นสักแป๊บนึงนะคะ ขอบคุณเก้าล้านดวงใจค่ะ มาทานก๋วยจั๊บทานส้มตำกันค่ะ สุน่าจะลงแล้วมั้งคะ เห็นบอกว่าลงนนก็เลยกระโดดออกมาเลยนะคะขึ้นไลฟ์เดี๋ยวจะรีบกลับค่ะ อร่อยค่ะคุณยาย เจ้าโบราณค่ะมีมาตั้งนานแล้วค่ะ คู่กับตลาดน้ำบางพลีนะคะ นั่งอยู่ริมน้ำค่ะ
กล้องได้
เอาเหรออ๋อ อ๋อ
จะเห็นพื้นปะ
หมุนเฉยๆก็หมุน
พาไปดูบรรยากาศริมน้ำนะคะ เนี่ยค่ะนั่งอยู่ ริมน้ำเห็นไหมอ่ะ
ขึ้น
ลงไหม ไม่เห็นอ่ะ มองไม่เห็น โอเค อ่า บรรยากาศริมน้ำนะคะ คุณยาย ทานข้าวหรือยังคะคุณยาย คุณยายไปหาหน่อไม้มาเหรอคะ พี่เกดสวัสดีค่ะ ทานก๋วยจั๊บจนจะหมดแล้วพี่เก๋ เลยไม่ได้เห็นก๋วยจั๊บเลย ขอบคุณมากค่ะ ทำไมไม่เห็นไอ้นี่เลย ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ ทักทายกันได้นะคะ คุยกันได้นะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ กี่นาทีแล้ววะ สิบห้านาที
จ้าพี่ค่ะค่ะขอบคุณนะคะมาแวะอุดหนุนใหม่จ้า
โอเค โอเค จ้าพี่เปิ้ลขอบคุณมากค่ะ สิบนาทีแล้วนะคะ
ขออะไรน้องไปเรา
โอเคจ้า
ไม่หวังเลยวิ่งเลย อ๋อเป็นเหมือนกันจะโอเค ไป
ลมแรงนะคะ กล้องสะเทือนนิดๆ เค็มดีเหมือนกันนะ มันเค็มอร่อยนะ
ใช่ไง
อืม
อยู่บ้านเลย ไม่เป็นไรก็อยู่เพราะว่า
มันไม่หาฉันก็ไม่
เน็ตดันไปตู้
มันต้องไปคิด
มันเด้งออกเฉยเลย มันเด้งออก แสดงว่าเน็ตไม่ค่อยดี หมุน
เน็ตแม่ไม่รู้ดิ
อืม ขอบคุณเจ็ดล้านดวงใจนะคะ ตอนนี้นนอยู่ที่ ตลาดน้ำบางพลีนะคะ วัดหลวงพ่อโตค่ะ
ไม่น่าไรร้องเพลงแล้ว
มันติดไง อืม
มา
อืม
ขอเพลงมาได้
ไม่เชิงตื้อแบบ
ก็บอกว่าทำทุกอย่าง
ไม่ได้กี่นาทีสิบสามนาทีแล้วนะคะ
บอกว่าวันที่เท่าไหร่
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยว
แต่ถ้าเราไม่ร้องเต็มเพลงมันมันติดเหรอ
เขาต้องไปเช็คดูก่อน
เราไม่เต็มเพลงอ่ะ
เขาทำได้เลยเขาไม่รับเขาไม่สร้างที่เราทำ
ไม่รู้เหมือนกัน ขอบคุณคุณยายขอบคุณพี่เก๋นะคะขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ
คือเขาบอก การที่ไม่ทำดูเลยแต่เนี่ยเขาทำให้เลยนะ
มีใครเข้ามาอีกไหมไม่มีมีแค่นั้น
ผมก็ถูกต้องไหม
มองไม่เห็น
ไอ้ข้อความอ่ะมีแค่นั้นอยู่แค่สอง
ขอบคุณหกล้านดวงใจค่ะ ขึ้นสักสิบห้านาทีนะคะไม่ขึ้นนาน
เมื่อวันตู
สิบสี่นาทีแล้วนะคะ
มาทำเป็นพูดมาเรื่องเกียงๆว่าผม
สวยมาก
ถ้าผมดำเนินการเรื่องที่สาธารณะนะผมก็ต้องจัดการทั้งหมดแล้วไม่จัดการเฉพาะตรงนี้
เร็ว
เอาสิโอ้โหเก่งจริงนะ
เออ ผมจะจัดการทั้งหมดบอกเอาโอเค
จะมีเสียงคน
นี่คุณพูดเองนะ
มีเสียงคนคุยนะคะ
แต่ผมผมไม่ดีนะว่าผมพูดอะไรไป คุณทำไม่ได้เลยนะ
ไม่มีไม่ค่อยได้ยิน
อันเนี้ย พอเห็นแล้วว่าเป็น
อันนี้ก็จะเป็นเรือ
ไอ้ที่เขาอยู่มาอะไรอะไร คุณคิดว่าคุณจะทำคุณลองทำดูนะ
เพื่อน
เขาว่ามีข้อโต้แย้งการพูดอยู่แล้วเขามาอยู่ตั้งแต่ร้อยปีแล้วก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตรงนี้คือที่สาธารณะที่อยู่ใน
ไม่เป็นไรเพื่อนเดี๋ยวนวลก็ลงแล้วค่ะ สุออกมาจาก นวลออกมาจากสุแล้วนวลก็ขึ้นเลย
บ้านเขายังอยู่ไฟไหม้เนี่ยเขาอยู่มาเนี่ยรายงานเขาก็เหมือนเดิมเนี่ยทุกอย่างเลยตัวในตรงนั้นน่ะ
เดี๋ยวจะรีบกลับเลย
เขาไม่มีเลยเมื่อก่อนเขาเทศบาลมาทำให้เขายังมาพูดเลยว่านี่คือที่บ้านเขา
ขอบคุณมากค่ะ
อ่า
ทั้งที่คือ
เนี่ยตรงนี้เนี่ย
มากินส้มตำ
พื้นที่ที่เรากำลัง
ขยะที่
เพื่อน
เหยียบอยู่นะ
ขยะเนี่ยที่
แต่ที่ดูว่าเป็นขยะ
คนคุยเสียงดังนะคะเดี๋ยวนวลขออนุญาตลงนะคะ
แต่ดู วางแบบนี้มันก็ถูกนะ คุณได้ผมร้องเรียนเห็นไหมบอกร้องร้องละ
สิบสี่นาทีโอเค
นี่ผมบอกคุณต่อหน้าเลยเนี่ยเห็นคุณอยู่เนี่ยคุณดูดิเพราะว่าไม่ได้ต้อง
สิบห้านาที ขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณคุณยายนะคะ ขอบคุณพี่เก๋ ขอบคุณพี่เปิ้ล ขอบคุณเพื่อนนะคะ
ที่บอกมันไม่มีแค่จังหวัดที่หนึ่งหรอก
ไม่เป็นไรนะคะ
ความร้องเรียนของผมอะ
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ในภาวะหนึ่งที่เนี่ย เพราะว่าไม่มี ว่า
หาที่ลงไม่เจอ เดี๋ยวก่อนนะคะ หาที่ลงไม่เจอ ไม่ได้ขึ้นนะ
ไม่ต้องไปลงเครื่องลงไหม
ใช่ใช่ ไปลงผิดเครื่องนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ ลงผิดเครื่องหาที่ลงไม่เจอค่ะ
คุณรู้ว่า